ขอไงเด้อ
เดี๋ยวมันเขาอัน แทงเขาปุ๊บ แล้ว
วัดเลยเฮา
อ๋อจน สุนจมทั้งข่อยคือฟ้าหิวหิวอยู่ละ แต่สุนจมพวกผมจิตเนี่ย แม่น เสียวัดวัดเสียวะ ไอ้ตัวไงว่าไงเว้ย ตายแท้
ใจบ่ใจบ่เอา
ของเสียเลย
ใจบ่
ได้ตัวบ่เจ๋ง
เพิ่นน่ะโอ้ ของแท้แน่นอน
อีก หลุดอีก โอ้
หลุด
หลุดว่ะ
โอ้ เสียดายเหรอวะ
หลุดว่ะ หลุด
อืม
หลุดว่ะ
มาฮอดนี่หลุด
หลุดว่ะหลุดว่ะนี่
เออ
ตัวไงอีกวะ
เสียดาย
เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่
ของแท้
ขาวจมพุ่นเนาะ มีว่าผมตัวดีผมบ่ตัวตัว เอ้ย หลุดเสียวะ เฮ้ยว่าเจ ไทยลง ไม่เว้ยเว้ยทายแล้วกู โอ้ยเสียวะ หัวเลย
อืม
หลุดเสียวะ เออ จำ ใจเห็นบ่
เห็นต้น
กันละ
มาฮอดนี่พอดีเดี๋ยว
แล้วไม่ตัวหรอก
มาฮอดหม่องฟังพอดี
เดี๋ยว ดัง
อ๋อ
อ๋อ เห็นแต่เจ้าตา ไว้ตัวตัวนะ ว่าเจ้าเป็นยังไงวะ นี่บอกว่าเอา นี่ข่อยวางเบ็ดไปนี่ เบ็ดไปตีงาหลังนั่นแหละ นั่งใจเย็น นี่ ล้างไหม
อืม
เออยังใครรู้เนี่ย ไปกินเบ็ดก่อยเปล่าก็สามารถแล่นน้ำมันนี่ เจอนี่แล้ว ว่าตัวว่าจะกินเขาก็กินของอีวันนะ
ไอ้ตัวจังๆเนาะตัวใหญ่ตัวเดียวเนาะ ออกเลยปะ ออกเลยเตะ ถ้าตัวใหญ่ตัวเดียวออกบ่เฮา
บ่
บ่ออก
เพิ่นบอกเอาออกให้มันได้ ปีใหม่เพิ่นบอกว่า เอามันออกเลยเอาออกได้2 โลออกฟรี ทางฟรี เอาฟรีออกให้ออกให้2 โล เบ็ดมีแต่ใครกำลังว่าจะออกให้2 โล เพิ่นบอกเจ้าของบ่บอกเลย วันที่ 1นี่แหละวันที่ 1โอ้มาแล้ว
อือฮึ
เฮ้ย เขาจะกูปีนได้ปะ ถือปะล่ะ โอ้ยอยู่
จะบอกมามึงนี่เด้อ
โอ้
สวยเด้อกู นี่ละมึงนี่ละ นี่ละตั้ม
ออกแล้วโอ้ ตั้มปลาเล็ก
แก้ว
หมูนี่ละโอ้กินมันหมูว่ะ โอเค แล้วก็ ตัวเล็กๆนี่กว่า
อืม
ไม่กินตัวใหญ่ กินตัวใหญ่แล้วมันกินไม่ได้ เพราะว่าคนกินเยอะ กินตัวใหญ่เขาก็กิน <laughs> โอ้ยต้องทำ มัน บ่สวยนะ นี่ครับนี่ มันเรื่องกว่าเถียงแล้วนี่แหละ ต้องอยู่นั้นด้วยเถียง มันนี่ของมึงนะมันเด้กันเนี่ย